GaoGame Kuroko Toy Shop รับพรีออเดอร์สินค้าจากการ์ตูนญี่ปุ่น เกม ซีรีส์ ชุดคอสเพลย์โมเดลของสะสม และของใช้งาน ยังอีกพวกแก ยังไม่รีบสแกน QR Code อีก add ไลน์ซะ กราบสวัสดีครับพบกันเช่นเคยนะครับกับช่องของเรากับไข่ไม่เก๋าแต่เราเก๋าเพราะเราคือ GaoGame สวัสดีครับผมมาพบกับ GaoGame อีกเช่นเคยครับผมวันนี้พามาในเกมใหม่เลยครับสดๆร้อนๆเพิ่งให้โหลดเมื่อกี้นะครับผมนั่นก็คือเกม Hitman Reborn นั่นเองครับผมหลังจากที่โหลดมาเรียบร้อยแล้วก็เล่นไปแล้วนะครับผมเดี๋ยวจะพาไปดูระบบกาชาของเกมนี้ว่าจะเกลือหรือว่าจะเฮงครับผมโดยตัวละครที่มีให้โหลดในเกมนะตอนนี้ครับผมมีให้สุ่มนะไม่ใช่มีให้โหลดนะมีให้สุ่มในตอนนี้ครับผมนั่นก็คือตัวละครตัวนี้เลยฮะ เพิ่มโอกาสการได้ตัวละครอัพครับผมนั่นก็คือนะครับผมซึนะโยชินะครับผมภาคอนาคตนั่นเองครับผมที่ให้สุ่มนะครับผมในการกำจัดเวลาตรงนี้นะในการจำกัดเวลาไม่ใช่จำกัดสิ <laughs> ในการจำกัดเวลาครับผมไม่ใช่กำจัดนะจำกัดเวลาครับผมโดยการใช้ครับผมสุ่ม10 ครั้งครับผมใช้บัตรฝึก10 ครั้งนะเดี๋ยวเราไปดูกันได้เลยว่าผมจะเกลือหรือว่าจะเฮงครับผมกับซึนะภาคอนาคตครับผมตัวแรกที่เข้าเซิร์ฟไทยนะตอนนี้นะครับผมไปดูได้เลยนะครับผมไป let's go โอเคครับผมมาเริ่มสุ่มกันได้เลยครับผมสุ่มแบบ10 ครั้งไปเลยนะครับผมมาลุ้นกันดูว่าผมจะเกลือหรือว่าจะเฮงครับผมมาลุ้นกันพร้อมๆกันเลย let's go โอ้โหแสงสีม่วงครับผมเท่ากับว่าผมจะได้ตัวละคร SSR อย่างน้อย1ตัวครับผมแต่จะเป็นซึนะภาคอนาคตหรือเปล่าก็ต้องไปลุ้นกันนะครับผมอันนี้เป็นเศษอุปกรณ์ครับผมครั้งที่2เป็นเศษโอ้โหตัวละคร SR อีกแล้วเป็นเศษอุปกรณ์อีกแล้วครับผมเป็นเศษอุปกรณ์อีกแล้วสงสัยจะเกลือนะผมเศษอุปกรณ์อีกแล้วครับผมเศษตัวละครฮายาโตะครับผมโอ้ยเศษตัวละครฮาเคชิครับผมไอ้ได้เฉยครับผมโอ้
みんなが支えてくれているから、俺の体の中から力が湧いてくるんだ。
ซึนะภาคอนาคตครับผมโอ้โห
俺は絶対、
ไม่เกลือแล้วครับผมใช้ดวงทั้งหมดไปแล้วนะครับของปีนี้ฮะได้มาเฉยครับผมโอ้
あの楽しい日々を取り戻す。
ถือว่าโล่งใจแล้วฮะเปิดมาครับผมเรียบร้อยนะฮะไปดูกันต่อนะครับผมว่าจะได้ตัวละครอื่นอีกไหมครับผมไม่ได้ฮะเป็นเศษหมดเลยฮะนี่แหละครับผมได้ซึนะภาคอนาคตมาเรียบร้อยแล้วครับผมโอ้โห เดี๋ยวเราจะพาไปดู skill ต่างๆของซึนะภาคอนาคตกันต่อครับผมไป let's go
仲間のために必死で戦う。
โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดูนะครับ skill ต่างๆของซึนะภาคอนาคตกันได้เลยครับผมว่า skill จะอลังการแค่ไหนครับผมไปดูกันในโหมดครับผมผ่านด่านนะครับผมเอาด่านที่ ยังไม่ได้ผ่านหรือว่าผ่านแล้วเอาผ่านแล้วด้วยก่อนเนาะเอาด่านที่ผ่านแล้วก่อนนะครับผมเริ่มฮะนี่แหละครับผมตัวละครครับผมซึนะภาคอนาคตนั่นเองครับผมโอ้โหเดี๋ยวผมเอาแทน
できねえ。
ตัวนี้ก็แล้วกันเอาทั้งสองภาคกันเนาะ
目の前で大事な仲間をかかってこい。
เอาซึนะภาคอนาคตไว้ตรงกลางเลยนะครับผมยืนยันไปดู skill ต่างๆของซึนะภาคอนาคตกันเลยครับผมจะอลังการงานสร้างหรือว่าจะโอ้โห จะ combo ได้สุดยอดสักแค่ไหนครับผม นี่แหละฮะเริ่มต้นมาครับผมซึนะภาคอนาคตเนี่ยจะสามารถลอยได้นะฮะแล้วก็มีไฟอยู่ที่มือด้วยนะครับผมไปดูการโจมตีปกติก่อน อุ้ยการโจมตีปกติถือว่ารวดเร็วรุนแรงเหมือนกันนะครับผมจากนั้นมาดู skill หนึ่งนะครับผม skill หนึ่งเป็นการพุ่งตัวไปแล้วก็ต่อยแล้วก็พร้อมพายุไฟครับผมโอ้โห
戦う気はないのか。
ดู skill 2ครับผม
次は俺の番だ。
โอ้เป็นการกระโดดทุบลงมาแล้วแช่แข็งครับผม สุดยอดมาก มาดู skill 3ครับผม
ゼロ地点突破。
อ๋อนี่ skill 2 นะดูใหม่นะจะได้เห็นชัดนะครับผมไปดู
ファーストエディション。
skill 3ครับผม skill 3นะครับผม
俺は5割の力しか出していない。
เป็นการพุ่งเข้าไปจับแล้วก็ระเบิดเลยครับผมโอ้โห
戦う気は
นี่ฮะ
ないの。
แล้วก็ต่อเนื่องด้วย skill 2ได้
次は俺の番だ。
โอ้โหสุดยอดจริงๆ เดี๋ยวไปดู ulti กันนะครับผม ตอนแรกผมขอโจมตีปกติก่อนนะฮะ ulti มาแล้วครับผม ulti เรามาดู ulti กันได้เลยครับผม ulti ของซึนะภาคอนาคตครับผม
イクスバーナー。
โอ้โหเป็นการปล่อยไฟครับผมทั้งสองมือครับผมทั้งซ้ายและขวาเลยถือว่าอันนี้ดีนะครับผมเวลาเราโดนโจมตีแบบศัตรูเนี่ยเยอะๆฮะมาทางด้านซ้ายและด้านขวาเนี่ยสามารถใช้ ulti อันเนี้ยปล่อยไฟได้เลยครับผมโคตรเท่เลยครับผมโอ้โห
その程度では拍子抜けだぜ。
ถือว่าสุ่มมาแล้วไม่เสียเปล่านะครับผมโหดแถมยัง skill ต่างๆเนี่ยโอ้โหเอฟเฟกต์อลังการมากครับผมแล้วก็ดูจะมีประโยชน์มากๆโดยเฉพาะท่า skill ulti นะครับผมที่สามารถโจมตีได้ทั้งซ้ายและขวาเลยครับผมสุดยอดจริงๆใครยังเปิดไม่ได้ตัวนี้รีบเปิดเลยครับผมแนะนำเลยฮะตัวละครครับผมตัวนี้กับ ท่านซึนะภาคอนาคตนั่นเองครับผมท้ายนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันมาจนจบคลิปนะครับผมอย่าลืมช่วงหน้ากดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆและเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับวันนี้GaoGameขอลาไปก่อนครับผมไว้เจอกันใหม่ EP หน้าครับผมกับเกม Hitman Reborn สวัสดีครับ